ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับอุ้ย จีเฮ็ดไข่หอมๆพี่น้อง กับ หนุ่มไผ่ กลับมาแล้ว comeback พี่น้องเฮ็ดหยังครับผม
อืมเดี๋ยวไปไหน
โอ้ได้ปลาไหล ได้ปลาไหลขันเฮาท้ายเป็นตัวเนี่ยบ้ามีบอกเลยเหลืองเออเฮ้อแน่นอนพี่น้อง เขาสิเตือน ก็เลย แมนก็เลยเฮาเฮาเลยต้องสับ ว้าวพี่น้องผมอืมให้เบิ้งดนบ่ได้ ผักครบ
ใช่ไป
ข้าหูสิงไข่ใบขีดตูดตัวหอมพริกไทยกระเทียม ตะไคร้พริกแดง
สองหลังบ่ได้พยายามอยู่อีกหลัง
ใส่ใส่ก่อนหน้าจานรุ่น
อยู่นี่อยู่หน้าใหญ่อุ่นใหญ่ไอ้ดาว
โอ้ยตัวใหญ่นั่นแหล้วอยู่นี่ ตัวใหญ่เบิดนั่นแหล้ว เอาเกียร์มาแล้วอย่าเข้มเด้ออืมโปวดครับ เอาคุณพ่อ ยาธาตุน้ำใส โอ้ยเสียงพี่น้อง ใส่เบื้องหลังเสียดูยัน เออจัดไปพี่น้องผมเดี๋ยว หานายทุนก่อนพี่น้อง นายทุนว่าท่านมีเยนี่สิเฮ็ดเสียไหมเนาะคุณพ่อเนาะ เออเฮาเฮ็ดเสียไหมกับคุณพ่อสนอง อืม รุ่นแรก ผมซื้อว่าได้รับความนิยมหลายอยู่ตัวนี้ เออ เบียกบักใหญ่พี่น้องเหลืออยู่ซ้ำนี้ เอายังเห็ดทองเอา
แล่นบ่เผ็ด
เผ็ดอยู่ครับนุ่มไผ่เอาเลย ให้นุ่มไผ่เห็ดให้กินแซ่บๆพี่น้อง อืมแต่บ่เชียมแซ่บโอ้ยปลาไหลตัวบางนี้ตัวเดียวนี่พี่น้องถ้วยหนึงนี่ ตัวเดียวเด้นี่ แต่ว่าว่ามีสายใจว่าถ้านุ่มไผ่เห็ดเครื่องพริกถึงพริกถึงแกงถึงพริกถึงขิงแน่นอนพี่น้อง พูนกีเห็ดไข่หอมๆอีกต่างหาก ได้สองดอกสามดอกสิไปเบิ่ง โอ้ยอย่าไปหาเบิ่งไอ้ โปกไว้ละเขียนจองไว้แล้วสามสี่ป้ายอยู่หัน ดอกน้อยๆซ้ำนี่ มือแรงก็มื้อเช้ายังไปเอา โอ้เฮาสิหยอดน้ำมันหน่อยๆบ่ครับนุ่มไผ
ขวามันหอมๆ
โอ้ขัวให้มันหอมๆเพื่อเพื่อเพิ่มน้ำมันให้ตัวปลาไหลเพราะว่าปลาไหลนี่มันบ่มีน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อคันเฮาสิขัวแบบฮะ จวดพี่น้องผม นี่กระทะแบบนี้ฮ้อนไว้ เดี๋ยวสิซื้อมาใส่จักอันอยู่พี่น้องกระทะบางมันบ่เขาเอิ้น
เอาไปคัด
มันฮ้อนไว้ท่านใหม่ไว้
ดำมันครับ
อืมใหม่ไว้แต่ว่าฮ้อนไว้นะมักมองนี่แล้วเฮ็ดไข่เจียวสุดยอดเลย
นี่น้
โคกมาใส่น้ำโคกมาใส่น้ำ เป็นยังไงพี่น้องดนๆพ้อกันเทียปีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ กับที่เฮาบ่ได้พ้อกัน กลับมาเฮ็ดให้กินสู้กินแล้วพี่น้องช่วงนี้ติดงานหนักช่วงว่างหัน เอาพี่น้องผม จูจูไฟเข้าไป
เอียน
ขัวปลาไหลแล้วขัวปลาไหลกินกันนะ
ใช่เบ็ดเลย
ใส่เบ็ด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอุ้ยถึงใจ
มันพยายามอยู่หลังนึงเลย
เอาลงไปพี่น้อง
ใช่มันมีสองหลังใช่เดียว
เออ โอ้ยพี่น้องบ่แซ่บป่วยคักๆบ่าวมีว่า แต่ว่าสุขภาพบ่ดีเด้อคันบ่แซ่บ ฟื้นก็ฟื้น บ้านๆเฮา อุ้ยตัวเดียวแม่นบ่ไผ
ตัวเดียว
ปาดปลาไหลตัวเดียวพี่น้องเครื่องกระทะ
ตัวนี้ ตัวนี้ยังบ่ทันเป็นเลยตัวกันโลสองขีด
โลสอง ได้มาใส่
ไม่หอมบ่
สายใยอุ่นบ่ฮือ
นะ
เอาเบ็ดไปใส่แม่งจักเศร้าหลังนี่นะเอาเงี้ยขี้เดียนใส่แปรดินแปรดินไว้มาเป็นตะได้ลายอยู่เด้
ตายแล้ว
แต่อยู่หน้าโรงพักยังขาดสองหลังเนาะได้ขึ้นมาตัวหนึ่งหน้าโรงพักคนว่าบ่มีปลา เดี๋ยวอ้ายได้ปลาไหลสองหลังขาดหลังหนึ่ง
อะไร มันมีอยู่อย่าง ตัวหน่อยตัวเป็นไง
อืม
ว่าซาไปรุ่นไง
อยากให้กินออกอยากให้กินออก ทางอากาศได้เด้ พี่น้องเอ้ย
มันใหม่ๆยังไง
ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ มาผมมาพอกันในรอบปีหนึ่งกับหนุ่มไผ่ หลังจากที่มันไปเห็นงานเหตุการณ์มา เราว่างมือนี้ไปใส่ปลาไหล แต่ว่ามันไปใส่กับบ่เอิญบ่มีดอกจังหวะใส่ยานบ่ได้
โอ้ยใส่สองหลังหนึ่ง
เออใส่สองหลังหนึ่งขึ้นว่าสิบ่ได้บาทมันได้ เสร็จแล้วก็เลยกินกลางไปหากันมามากินขัวปลาไหลที่เด็ดเลยล่ะพี่น้องร่วมด้วยคุณพ่อสนอง ได้บักเหล้าเล็กเข้าไปแล้วจังได้ก็กินข้าวแซ่บแน่นอนยากินข้าวแซ่บพี่น้องผม เป็นจังไดล่ะใส่ขอเบิ่งเบ็ดได้บ่ นั่น
เล่น
อ่าโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งเบ็ดพี่น้องอืม ใส่เบ็ดเพิ่นอยู่ใส่ โอ้ อุ้ยนี่ เอาเฮ็ดง่ายๆจังซี่บ่เห็น
เยี่ยมพาไป
โอ้นี่ดวงบ่โอ้แต่ว่าดวงเบ็ดให้เป็นแนวนี้เห็นบ่หนุ่มไป
ปั่นกัน
บ้านนี้ใส่สายลีดบ่
แม่น
เออเบ็ดด้ามสันเด้อพี่น้องเด้อเบ็ดดวงสัน หรือว่าด้ามสันของเฮานี่เอง เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆผู้ใดเพียอยากได้สูตรตัวบางใหญ่นะพี่น้องเนี่ยนี่ดวงเบ็ดเด้อครับเด้อนี่ใส่เบ็ดลักษณะนี้ นี่ครับ แล้วก็ใส่สายหลีดเด้อพี่น้องเด้อ เราด้ามนี้ เป็นด้ามไม้หยังก็ได้ขอให้มันบ่หักบ่ขาด เออขอให้มันบ่หักบ่ขาดพี่น้อง อ่าเอา เอาเฮาเฮาเฮาใส่อีหยังต่อครับนี่หนุ่มไผ่
เบลกวน
โอ้ใบมะกรูดบ่
เอาบ่ปลาแก่ง
แข็งบ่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 ใส่ผมอยากสดไอ้นี่เต็มเต็ม มันมีอยู่บ่เราตัดออกเราตัดออกเราตัดออก เราตัดออก
ให้เจ็บกระเพาะกระเพาะนะ
อืม เตะกับพ่อพ่อ ฮะ กะเพราตัวไหนตัวอยู่ต้นนี่บ่ โอ้เออแจ๋ว แจ๋ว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  พื้นบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนี่ละเขาว่าครัวมันก็ต้องแบบนี้พี่น้องผม อืม เดี๋ยวก็ได้กินพี่น้องเดี๋ยวเฮาปรุงน้ำกัน เครื่องปรุงสิใส่หยังเนี่ย ฮะ
นะ
สุรสน้ำปลาเกียร์ห้วยใส่อยู่บ่เกียร์เย็นมีน้ำปลาหรอ
ใส่แล้ว ใส่ได้ทีเดียว
ว่า อย่าเข้มเด้ออย่าเข้มเด้อ ต้องตามติดพี่น้องผม โดนๆได้กินเทียแล้วก็กลัวสิได้กินฝีมือหนุ่มไผ่นี่บ่ธรรมดาพี่น้อง อิหยังนี่
ดูรถ
ใส่เข้าไปแล้ว สู้รถสู้ล่าพี่น้องใส่เข้าไปแล้ว
ปลาไปทางใจ
ปลาบ่ทันใส่ หอมพี่น้อง หอมทะลุ หอมทะลุฟ้าเลย ยาธาตุน้ำใสพี่น้องผม ยาธาตุน้ำใส แต่ว่าปากบิดลาวอ้าว อืม ยากินข้าวแซ่บ ยาอื่นบ่ทันใส่บ่บ่ใส่บ่
รอกัน
ทาสาสักวันบ่
เพราะว่าตำใส่เกลือเป็นนั่น
อ๋อตำใส่เชียงไว้แล้ว
เรื่องนั้น
โอ้เติมน้ำล้างโคกพี่น้องผมเขาเอิ้นน้ำล้างโคกเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยังเดือดเดือดยุ่งสี่ละเอาให้เดือดเดือดเติมลงไปก็ฮ้อนต่อเลยพี่น้องอืมแจ๋ว อ่ะหนุ่มไผ่บอกว่าเผ็ดบ่พอ ขอลูกโดด ใส่เย็น โอ้ดิ อุ้ยพี่น้อง ลูกโดดสุดยอดเลยพี่น้องผมสดเข้าไปบาดนี่ กับลูกโดดของเฮา
ได้ต่อยจังห่างปีนี้
เป็นต้นท่านใดบ่
เป็นสองห่างบ่ได้ไปหยังมาไป
บ่
<coughs> จักเดี๋ยวไปไปใส่
เห็นยังห่าง
สองห่างนี่
บ่
เป็นมีแก่ด้วยนี่ ได้เลย
ใส่เอาลูกโดดพี่น้อง ลูกโดดลงไป เออ ลูกโดดลงไปแล้ว
เอาทีหลัง
กะเพราที่หลังให้เดียดเดียดก้อนนี้นี่แม่นเหรอ
มันเดือดเดือดให้มันเดือดลงจากหน่อย
ครับ ครับ เฮ็ดแต่เสียหัวเหยาเอ้ยซื้อมาหัวควันหลวดแล้ว อุ้ยพี่น้องเอาสิเบิ่งแน่นุ่มไผ น้ำพอดีพี่น้อง เดี๋ยวนุ่มไผ่ซิมก่อนแล้วนุ่มไผ่ว่าแสบเฮาก็แสบ โอ้โหไผ่รักนาละไอ้นุ่มหนามนคนเดียวสัวใส่ลงไปพัก อืมอืม
บ่
อืม
บ่ผิดหวัง
ผ่าน คะแนนเต็มสิบครูให้ร้อยเชียวพี่น้องผม
ไปบ้าน เอาไปกิน ไม่นอน
เรียบร้อยพี่น้องผม
เห็นบ้าง
มา โอ้ยหอม นุ่มไผ่เห็ดบ่เคยผิดหวัง ได้จาก จากหนูหอดสร้างให้นุ่มไผ่คั่วพร้อมเห็ดพร้อมเมื่อนั้นเนื้อแพะ ซีนแพะเอามาบ้าวมีบ่ทันโคตรเสียดายเลยคั่วแพะพี่น้อง มาพ่อใหญ่หนองมาซิม เอาอยู่บ่เฮีย มาพี่น้องผม วู้ ขั้นแรกเลยคือหอมหอมหอมแบบลาวๆเฮา หอมใบอีตูไทย สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้วพ่อใหญ่น้อง
เอาน้ำใส่ดู
ฮะ
ใส่ดู
ใส่แล้ว
ไปกี่ตัว
ใส่เบิดแล้วบ่บ่ใส่หยังอีกกินอย่างเดียว เอาถ้วยมาตัก อ่ะตักไปกินพี่น้องผม มาเด้อพี่น้องเด้อทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดทั่วโลกเฮามาอยากมากินกับทีมงานอีสานบ้านของเองของเฮาพี่น้องมุมไผ่ ตาสนองบ้าวมี ตักเบิดเลยอยู่บ่
บ่ต้องไป
จงข้างกระทะไว้เนี่ยเป็นหยังเออ ข้างหมู โอ้ยไปพี่น้องผมบาทนี่
ใส่อะไรใส่มา
เอาพี่น้องผม เปิดกล้องเขาให้นุ่มไผ่ เออลุยเอิ้นพี่เอิ้นน้องเขามากิน มาพอนี้มาโกมีเขามา เอาพี่น้องผม
ที่ยังกินเลย
คั่วปลาไหล
โอ้
คั่วปลาไหลนุ่มไผ่ตั้งแต่ใส่เอง
เพิ่นเฮ็ดเอง
รวมด้วยโกเม็ดพี่น้อง
ซิมจักหน่อยเด้อ
อืม
เป็นปลาไหล
รวมด้วยโกเม็ดเอาพี่น้องจัดไป อืม
นั่นนั่น
อืมทีมงานเฮา ทีมงานเฮาพี่น้อง ครบ <laughs> เต็มสเตรียมบ่ว่าสิเป็นโก้เมียดพ่อใหญ่หนอง หนุ่มไผ่ อ่าหนุ่มไผ่เฮา
คือหมันเนาะ
กินแซ่บแซ่บ
ฮะ
แซ่บเนาะคือหมันเนี่ยวะ
เครื่องกระทะ
ตัวเดียวเลย
อืม
ตัวเล็กตัวนี้เกือบเป็น
บ่าวมีร่อง อันนี้หุ้ยใส่มันพ่อใหญ่หนองคั่วดีเด้พ่อใหญ่หนองคั่ว ได้ใส่ได้ได้เบิดเด้
ไม่หรอก ใส่เองปันจักว่ามันกินหยังกับปันนะ
เอาเงี้ยยัง
เหี้ย
เครียด มาพี่น้องผมแซ่บแซ่บ อืมมันต้องเยอะมันต้องเยอะ อืมอย่างนั้น
อยากดูแข็งจังหน่อยเนาะ
อย่างนั้น
มัน ตัวใหญ่แล้วก็ได้
ลูกโดดเนี่ยนุ่งไปอุตส่าห์ไปเก็บมาพี่น้อง มันก็ตัวใหญ่เนาะไผ มันนิ่มจังได
ไม่จะ นิ่มอยู่นี่เปี้ย
ไม่ไม่รู้เนี่ยหน่อย
อ๋อเปี้ยปานนี้เลยเนาะ
ว่ากับดูมันแข็งเลยเนาะ
มาที่มา
เย็นนี้สิไปเอาตัวใหญ่กว่าเก่าว่าซั่นกู
ถ้าตรงอัน เอาไปให้หมู่บ้านมันตัวน้อยเพราะว่ากูบ่ใส่บักเขียหลายแบบมันหึ่นนี่บ้าน
ยกเขา แค่คำขอบคุณทุกแรงทุกตับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง พ่อก็ชิมนะคลิปนี้เอาไว้ครับนี่เดี๋ยวสินุ่มไปที่เห็นไอ้เบิ้งจะเปล่าเด้อ
ที่หล่นแล้วนี่ ความเดียวพอดี รุ่นนี้ต้องแข็งหน่อย
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง
นี่ยัง
นี่ได้ไหม
ขอเงินก่อนเนี่ยไม่เดี๋ยวเราไปจบแล้วไปท่านจบบ่ ขอเงินเนี่ยทราบบาท ที่พ่อที่ท่าเอามาให้ตัวนึงเรา เฮ็ดจังได๋ก็บ่เปียมันเป็นอีหยังบ่ก็ตกดี
ไปเรียน บดกูไฟเขาไปที
ปลาไหลหินดิ